เอาวันนี้สิให้อ่า สาวหมอลำของเฮานะคะมาเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยนะคะหลังจากที่พิมพ์ใจเองนะคะ อ่าก็เสียงแหบเสียงแห้งค่ะเธอกินยาสูบแน่บ่ได้ค่ะข้อแห้งไปเลยนะคะก็แพ้หลายนะคะก็คงสิเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะขอบคุณสำหรับท่านนายกนะคะพร้อมด้วยผู้ที่เกษียณราชการและก็ผู้ยังบ่ทันได้เกษียณก็ทำหน้าที่ของท่านนะคะขอหาให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญเอาบานนี้อ่าไปใส่นอสาวหมอลำคนโกไปนะคะมาเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่งกันแล้วกันค่ะสำหรับพิมพ์ใจเองก็ขอให้ทุกทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินใส่กันหลายๆขอกล่าวคำกล่าวกล่าวว่าสวัสดีค่ะ
เสียงโซ กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่ม ใดหนอส่งเสียงโซ มาเข้า คลึง ใคร คนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ ส่งเสียง โซ เฮ้ ช่วงนี้เราจะเป็นอุปกรณ์ซ้อนกันกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ อีละอีอ่อนอ่อนหมุนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนเสียงซอบาดใจจะเป็นผู้ใดเพิ่นสีส่งกามลง อยากได้และอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นนมตากลม เราแต่เสียงไอสีซอปากลมเนื้อ เราแต่เสียงไอสีซอปากลมอยากพออยากชมอยากคือสิเป็นบุญตาต้องเคยหาพอลงน้ำได้พี่ต้องเคยหาพอลงน้ำได้พี่ขึ้นดังนั้นมันนี่ก็ซอไอสองมาเหมือนกับว่าโดนหน้าจะนั่งอย่างมาเป็นผู้ลงเกิดน้ำแต่สาวเลยบ้านก็ถือกันเนาะพี่สาวเลยบ้านก็ถือกันเนาะพี่สะพงสปีก็ซอไอบ่ได้แล้วพักตั้งใจเปลี่ยนงาน ยานว่าเป็นอันเพียงเขาหน้าตาย คนบักใจละอ่อนอี อ่อนตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่หอแถวพี่ สับสายไล่หอแถวพี่ ช่างแม่นไอเสียวันนี้แท้นอ สาวเอ้ยน้องหลงมนเสียงเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเขยพอ เอาคนสีมาเป็นเขยพอมาไว้อ่อนอ่อนสีสอบอกนอน เสียงสะอ่อนยามนั้นยามนังเสียงสะอ่อนยามนั้นยามนังมันเป็นบาทว่ายามใบบ่สีต่อแม่พี่สีสมกับลมต่อแม่พี่สีสมกับลมส่งหัวใจคนรอส่งต่อแสง ส่ง ส่ง น้องเสีย ขอบพระคุณของเราด้วยนะคะวันนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ สดสดจะปาดแนวค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือของกันนะคะอันนี้ขออนุญาตซักหกก่อนเด้อ โอ้ยผู้บาสมาจับมือโดนแต่นอ เออขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะทางทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลคำเนียมของเราด้วยก็แล้วกันนะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้า ชมรมสาวผัวเผลอเดี๋ยวจัดให้นะคะรอสักครู่รอสักครู่ ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวก่อนกันละกันค่ะสำหรับพี่น้องชาวบ้านคำเนียมเฮานะคะเป็นเทื่อที่สองค่ะพี่น้องแต่งไทยไหทองคำโอ้ยเอียงจ้าแม่ ไม่อีต้อมบ่ดิ เฮ้ย จำชื่อผิดตอนนี้เพิ่นบอก เออเพิ่นบอกว่าว่าอบตคำเนียมลูกอแม่นบ้านคำเนียมเนาะ ขอโทษขออภัยค่ะ บันอีตอมโอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวค่ะเป็นเพื่อที่แรกได้บานนี้กับพี่น้องชาวบันอีตอมของเฮานะคะแต่งไทยไหทองคำค่ะพี่น้องนักร้องน้องใหม่จากสังกัดค่ายไหทองคำเรคคอร์ดนะคะฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องชาวบันอีตอมเฮาไว้น้องกันละกันค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอนะคะช่วงร่มสาวบอเดี๋ยวจัดให้ด้วยเอ่ยด้วยสักครู่ นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้พี่น้องเขาป้อนงามๆซอยกันก่อนกันละกันค่ะแต่ตอนแต่ละท่านค่ะ ขอเป็นแรงใจ ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดของเราด้วยกันละกันนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ ฝันให้ไกลใจกันรอยคอยว่า ที่ตั้ง ทาง ยารอวาสนาบอกว่ามือเขาเบาบอกว่าเขาให้นั่ง มอง ข้างซ้ายนั้นนั่นนอง หัวมันเพียงที่เพียงควัน เอ่ย ไปถึงการไกลอย่าเพิ่งไผ สิมา ช่วย แบบหา สวย ยังมี น้อง ช่วงนี้คือคนกันลูกกันบอลซอยสาวมาลำกันแล้วกันเด้อ อยู่ห่างเพียงใดมารู้ใจไม่ไกลสุดตัวเกิดมาเพื่อตัวฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันโทษนะเราต้องเจอ ด้วยเธอว่าถึงทุกทุกกรณีน้ำตารินเห็นพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดทนก็ยอมเพีย ใจตรงนี้จริงจังตั้งตาใจตรงนี้จริงจังตั้งตาไม่ได้เห็นพี่พ่อผู้เขาแล้วกาสาวเธอดังสักแต่เทใจตะคนไปกดมองมองเยอะโอ้เอ้ยพี่ซ้ำดังลอยโอ้เอ้ยพี่ซ้ำดังลอยอยากได้เธอยังไม่ร้องอีกคนจนทนอะไรเองพ่อแม่รับรอยอยู่เลยจนทนพี่เพียงไรเธอหนุ่มยามได้หนุ่มจะแจ๊จะได้เมื่อดึงอาย ปัญหามากมายทำไรชะกันช่างมันเราสู้ ไม่ใช่ลบหลู่เราคนเขาบนช่างเขา ไม่เกี่ยวไม่สามโซ่ทุกอย่างมีเพียงเราตั้งใจสู้เขามันยกไม้ความรักพอตัวแสนรักเพียงจะเป็นของใจคนจนแดดก็ทนเป็นจนตามองอยากรู้พี่อยากรู้แค่เธอทนหั นับเป็นแรงใจ ขอคิดกันอะไรใจยิ่งไงขอคิดกันอะไรใจยิ่งไงอะไรใจบอกจะยอมแต่ตามันหากพี่นั่งหากพี่รักพี่คิดกันคือใจเขาบอกให้น้อง หากพี่ ชาย บ่มา ขอบพระคุณพ่อพ่อแพงค่ะคุณพ่อจิ๋วของเรา ผู้ประสานการประสานงานมาในดอกกันเด้อ ปีใหม่ไก่เต้นค่ะเธอคือฆาตกร ตลอดตลอดของคุณเลยเดินไปนำในพ้นในช่วงนี้แล้วกันเด้อ เอาก่อนก่อนผู้สาวโอ้ยจะมาก่อนงามเด้อน้อง ใจจะหมดทันแล้วมองกระก่อนจะเข้ามาเยือนเสียแรงนับเป็นเดือนจนมาถึงเข้ามาทุกปีรอรอรอเฝ้ารอความหวังที่แม่อันดาเดือนท้ายของปีรักที่มีก็จางหายไปไอ้กับน้องอย่ามองแต่ชายแต่ชายให้อายอย่ามองรักคนมารักหูก็เดิมเพื่อรักเดิมตามใจมันเถอะก็บอกกับฉันให้นายน้ำสาย น้ำตายให้เสียงเก่าที่พ่อน้ำเขาไม่อยากพอว่าเวลาห้ามบ่ได้จดจ่อมอมา เมื่อข้าจะเอาต้องทนเอา แม่จะปะเพียงไรรักษาเพื่อใจของตัวเองมาอยู่ พี่โชคดีเกิดมามีเนื้อคู่ ใครเขาดูสุขกันคู่ครอง ไปเถิดพี่จ๋าไปพบฟ้าสีทองน้องทนน้องทุกข์และทนเพื่อพี่ ขวัญ ทางเขาเคยเรียกขวัญวอนวอน น้องน้ำตาไหลผ่านน้องยืนบนบ้านบนใน นี้ หมดปีหลังก็พังทลายปีใหม่พบไปน้องเสียดายคนพี่จงเป็นดีดังน้องส่งขอ ไปนอนเฮือนคนมีน้องน้องกันก็มังเอากับปีใหม่คนอยู่หลังไอ้ป้าไปไว้ ไปนอกโกบอกถึงไปเดินทองกับปีใหม่ มันแสนเสียใจ แต่เด้ เออ ขอบพระคุณค่ะ พ่อคุณลานสัญญาก็ผ่านเสียไปเกือบสิ้นใจมาของนางนานในตัวเราทำไมเธอคนเคยเป็นเพื่อนเจ้าต้องรักคนโตสองเราใส่ปุ๋ยพรวนดินพี่ปล่อยให้ต้องรักตายแต่ไม่ก็ให้ดวงจริงต้องนั่งนับตะลึงเพราะไม่อยากกินดอกไม้ก็เพราะพี่ชายแน่นอนสิ้นเฉียดลงไปบันไดเธอจะรู้เธอคือขาดตะกอนเธอทำเจ็บช้ำเท่าไรต้องทนไว้ฉันขอวิงวอนก็ก็ทำไม่ไหวเห็นที่ไรฉันต้องจอนแต่อยากเธอเล่นแม่งอนจากสังหรณ์เธอไม่หวังดีใจตรงนี้โอ้ย นี่เธอขยิบอย่าจับซ้ำพระเงินอย่ายังอื่นบ่มีพี่ไอ้พี่ถ้าว่าอยากนักแสงท่านบอกแพ้ก็ว่าเลยทั้งน้องเอาทั้งสองไปตกลงกันไปตกลงกันนี่มาหามายานี่ยังพอนาบ้านเรื่อยบอกเจ้า ไม่รักอย่าบ้านอย่าทรมานให้ฉันถึงตาย เพียงเท่านี้ฉันก็เจ็บช้ำช้ำช้ำหัวใจจะวายฉันรู้ตัวนะพ่อของตาย บอกที่ร้ายคือโรคน้ำตาเพราะตามาใส่แม้กลางคืนเราไปลงใจ ก็เมื่อนี้มาที่กับสนิทก็ฟังไปทางเอ้ยฝันเห็นแต่เขามาเยอะโอ้ใจเอ้ยระทมตะกอกหัวใจน้องเอาพังขบวนเรื่องที่ไหวมาแล้วก็ใจเต็มบ่เศร้า เธอที่รักถ้าหากเธอตาย ไม่มีโรคร้ายอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซง ใต้ท้องตรองใจหลักทัได้นะเธอจะแจ้งหลักฐานบ่งชัดชี้แจงนี่ต้องแจ้งและเจตนาตีต้องนี่ก็ลงมาทั้งนั้นจะเอาหวังว่าหวังเห็นน้องและจะราคายิ่งไม่ได้จองเวลาอย่างแน่นอนหัวแต่ก่อนหัวใจทั้งปี สงสารบ่มี นอกใจ ขอบคุณค่ะเอาสิบบาทหยอดกระปุกนะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ยังอีกอยู่จ้ะ คนหลักยังคอยค่ะนะคะสาวยะค่ะ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังเขาคอยตะวันลอยจะลาเขาพระสุเม น้ำตา ฉันคงน้ำแย่ท้องฟ้าเป็น ไม่เห็นเช่นสีครา ตาลอยขอบแกงโยงเดือนแสนปวดหัวใจ เล่นไปลงไหลพบสาวใหม่ในสยามบุญน้อยก็คงจะมองยามฟ้าสีครามเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอย ตาวันหอยใจสีละลอยละลอยคอยพบกันเนพี่นี้หลังจะห้องพอพอเสียงบอกออกเอาให้ที่กันตกใจกับมันมาเป็นไทยเอิญจะจะหรือว่าจะดังเหมือนพี่สังมาเก็บหัวใจพี่น้อยไปถึงหัวแฟนเมื่อจะเห็นจะไปหาก็หายหลายวันแล้วยังไม่ไปไม่หลายคนหลังยังคอยมันทำไมโลกจากวันนี้เดินใจฟังพี่ก็มีเที่ยวว่าคงเที่ยวนักคนที่ตั้งเดือดจากยังต้องทำคนเลยว่าคิดถึงเธอทองเป็นเราตรองโดยการความทรมานในการรอคอยที่ที่จะต้องไปเพื่อใจจะน้องสักหน่อยคิดบ้างนะคนหลังคอยใจดำร้อยแค่ขาดร้อนรอ ถ้าหากไม่คิดนอกใจ แต่รักสาวใดคิดว่าเป็นใจสังหรณ์ยิ่งคนนั้นเขาแพ้ยามนอนเขาเอาร้อนร้อนเราไปเผาสวงห่วงบางนะคนคอยอยู่หลังห่วงเขาบ้างอย่าคิดทำลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงรักลงสวงห่วงเขาบ้างสิเป็นปีเป็นเดือนห้อยพระคำอันนั้นยังดังเขาบอกก็เรียนธรรมะนอกกระไปตาสายน้องแม่แค่ไม่เกี่ยวกับที่ต้องบอกต้องตาสวยยังจะเบิดเห็นใครบอกเออ เป็นเจ้า เออ เฮ้เฮ้เฮ้ ช่วงนี้รับสมัครนะคะหมอลำผู้ชายได้มาแล้วหนึ่งคน จะไม่ยืนไปดูจะเอ้ายืนซื้อๆไปได้ค่ะตรงนี้ก่อนเกี่ยวนะเพลงห่วย ผู้ทำงานบอกว่าเปลี่ยนไทยขึ้นไปซ้าขึ้นมา น้ำตาสาวเก็บผ้าค่ะลืมหน้าลืมนางผลงานการลองของลำของคุณแม่เดี๋ยวเพลงกับแม่พ่อในช่วงนี้ จัดให้ตามคำขอด้านหน้าเวทีก็แล้วกันนะคะ จ๋ามาทางได้แท้แน่นอน สาวงานจะพาใจลอยถ้าหัวใจสดใส รอยเขียนจากเสียงแทนเย็บผ้าไปแล้วเจ้านั้นสั่งหรือบางแห่งได้ก็มีรอยแดงรอยเขียนแทนเขียนซ้ำอย่างดี หนุ่มเอ้ยพอหนุ่มจะ รับจะความรักจริงไม่มีรู้จักกันมากว่าปีใจที่มียกให้หมดเลย เออมาตั้งใจเป็นงานด้วย เพื่อนเฮ้ยผสมความแพ้ก็แพ้ปากแดงเพื่อใครใดหูตัดมาตัวกับเจ้าเป็นไผ่ใส่ไปใดมาเที่ยวแพ้มาหาคำสัญญาบ่หักแพงสองตอนคนใจดำแน่มาเป็นเด็กเดือดปากบ่ไม่ใช่เอาต้องบ่เพื่อนตอมไอเป็ดคนสองตัวเพื่อนกับน้อง จากสองไปถึงสามเดือนมา เพื่อนเย็บผ้าต่อด้วยกันเดือนเดียว บางทีแฟนเรานั้นมาเที่ยวแฟนเราเป็นเกี่ยวที่เพื่อนของเรา ก็ไม่นานผ่านไปอีกสามเดือน ใจเราเพื่อนจากรักมาเป็นเศร้า เพื่อนของเราก็แต่งกับแฟนของเราความคืนความเศร้า มีเรากันเป็นเพื่อนโท มีทั้งคนทั้งเป่าด้วยความเข้ามาร่างแกนั่งเราว่าให้เป็นลายเข้าสุดใจพวกการค้นหาวัดไอสามารถอาสาร่วมมาทองความเศร้าทนหันใจให้เพื่อหัวเพื่อให้เพื่อบาขอพอ น้ำตาไหลโศกลงเอาหัวใจระบมกำลังแรงความฝันไม่หลับกลางคืนก็มาทำงานกลางวันบางทีอยากนอนหลับสุดตั้งก็ต้องลงงาน เมื่อทำงานใจก็คิดไปเพื่อคิดไปจนเราหัวใจแสนทรมานผมจากลงเรือขึ้นมาเมื่อกันนิ้วสะพานของสาวผู้สาวโรงงานก็พาอะไรอาวร มาตอนเพื่อนแย่งกันหัวใจเลือดเลือดที่ใจยังบ่เพ็กใจบ่มันคิดคนสั่งซ้ำสู่สัญญามโลกอารามบ่อยากเห็นน้ำเพิ่นหัวใจมันเบื่อ หยุดเอ บา ลืมหน้าลืมหน้ากันแล้วกันค่ะช่วงนี้เล็กๆคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร เดี๋ยวจะให้ตามคำขอเด้อ สำหรับผลงานเพลงที่ขอมาได้แน่นอนนะคะ นั่งเพียงผู้สาวใต้ใจเงาดื่มเหล้าแบง ลืมตอนมาแดงเจ้าเป็นดาที่เพียงนาน้อยไอ้เธอกับเฟ่ชิมของแพงลืมแกงเขียดน้อยลืมออมบักหอยจากคนน้อยที่นอนเพียงนา แกงของแอแล้วลืมทางเพื่อนที่ไปเที่ยวลืมฟันข้าวเหนียวลืมกับเดียวเมื่อไฟตายตาลืมคำเคยเมาบอกจ ลืมคำสัญญาเรื่องสาวชาวนาที่เคยพาเที่ยวบนตี กา ไปได้ดีไม่มีห่วงลาลืมนานนางแน่แล้วจริงๆเลย ได้ยินเพียงข่าวว่ามีสาวเขาขอรอกายจดหมงจดหมายเขียนไปก็มิดจี อะไรเอาน้องนั่งน้องหอมก่อนที่ไทย ใจมาได้คิดถึงไอ้ก็ใจ เป็นพันธนาคิดถึงพระเคยร่วมชีวิตแต่ในวันนี้ไอ้บ่มีน้องในหัวใจ สุภาพบุรุษ โอ้ยว่ากันดีกว่าโมแท้เนาะพี่น้อง ไปได้ดีไม่มีห่วงลา ลืมนานลืมนางแน่แล้วจริงๆเลย ได้ยินเพียงข่าวว่ามีสาวเขาขอรอกายจดมงจดหมายเขียนไปก็ไม่จริง อะไรเอาน้องนั่งห้องกับก่อนที่ไทย ใจไม่ได้คิดถึงอายก็ใจ เป็นคำแค่นาคิดถึงภาพที่ร่วมชีวิตแต่ในวันนี้ไอ้บ่มีน้องในหัวใจ แต่ในวันนี้ไอ้บ่มีน้องในหัวใจ เฮ้เฮ้เฮ้ เพื่อนเมืองอีสานกันแล้วกันค่ะ รักษาน้อง วัฒนธรรมอีสานแต่ตกแต่เก่าแต่เก่าแต่เดิมค่ะ อีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายเขาสื่อสารกันมา เป็นพื้น